بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وقال تعالى أيضا: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ คงเข้าใจแล้ว ที่ผมได้คุยกับพี่น้อง สำหรับคนที่ยืนการทำบิดอะห์และทำชิริก พี่น้องครับ บิดอะห์บางอย่างน่ะถึงขั้นมุรตัดเลยนะ บิดอะห์บางอย่างไม่ถึงขั้นมุรตัด เช่น ปลูกบ้าน ไปหาหมอไปดูดวง เชื่ออย่าง 100% เลย ว่าหมอเนี่ย ทายแม่นทายถูกดูมาหลายครั้งแล้ว ถ้าเชื่ออย่างเต็มร้อย ตกมุรตัดอย่างเดียวนะ ผมถึงบอกว่ามีไหมล่ะ คนที่ทำบิดอะห์และไม่ทำชิริก ไปคุยกับผมก็ได้ที่อนาถ ที่อนุรักษ์ก็ได้ ว่าผมเนี่ยทำบิดอะห์และไม่ทำชิริก ไม่มีหรอกครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับระวังนะ คนที่ถึงขั้น ซูฟีตอริกัตสุดๆนะตกมุรตัดไม่รู้ตัวได้นะ พี่น้องแค่เจตนาไม่ละหมาดนี่มันจบไหมล่ะ และคนที่อยู่ปลายแถวไม่รับรู้อะไรเลย ครูอย่างเดียวเชื่ออย่างเดียวครูทำอะไรก็ทำ มันเหลือไหมล่ะพี่เนี่ยพี่น้องครับ ฉะนั้นถึงบอกว่า73จำพวกมันเหลือหนึ่งนี่มันอันตรายไหม และแต่ละกลุ่มที่หลุดไปจากซิรอตัลมุสตะกีมต่างคนเข้าใจว่าของฉันถูกของฉันแจ๋วทั้งนั้นแหละก็อัลลอฮ์บอกในกุรอานคุณไม่พูดได้ยังไงว่าของคุณถูก ฉะนั้น พี่น้องครับ วะมินอะซอมิอัสบาบิลฮิดายะห์ ต้องค่อยๆคุย เพื่อให้พี่น้องได้ค่อยๆคิด ที่สำคัญที่สุด เหตุต่างๆที่จะให้เขาได้เข้าใจในเรื่องได้รับฮิดายะห์นั้นคือ อัลอิอตินาอุ บิกิตาบิลลาห์ ในการที่ เรานั้นเอาใจใส่ ต่อ กุรอานคือคัมภีร์ของอัลลอฮ์พี่น้อง ติลาวะตัน ไอ้คำว่าเอาใจใส่นั่นคืออะไร ถ้านึกไม่ออกก็บอกให้นี่ไง หนึ่งอ่านก่อนเป็นเรื่องแรกเลยพี่น้องเรื่องสำคัญเลย สอง วาสมาอัน ฟัง สาม วะตะดับบุรัน ตึกตองวิเคราะห์ ในคำสอนของอัลลอฮ์เช่น อัลิฟลามมีม ซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮิฮุดัลลิลมุตตะกีน คัมภีร์เล่มนี้ ไม่ต้องสงสัยชี้ทางนำให้กับคนยำเกรง ถ้าเราไม่เกรง จะได้ทางนำไหม พี่น้องครับ ถ้าเราไม่เกรงจะได้ทางนำไหม ให้พิจารณาพออ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์แรกแล้วเนี่ย ว่าเรานี้น่ะ เป็นบ่าวที่ยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ เวลาอัลลอฮ์ใช้ เวลานบีใช้ อันเดียวกันเราทำไหม เวลาอัลลอฮ์ห้ามเวลานบีห้ามเราทิ้งไหม ถ้าเราไม่ทำและเราไม่ทิ้งก็นั่นไง ท่านก็ไม่ใช่บ่าวที่เป็นมุตตะกีน ไม่ใช่บ่าวที่ยำเกรง และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะชี้ทางให้กับท่านหรือเปล่าล่ะ ฮุดันลินมุตตะกีนเนี่ยท่านจะได้รับไหม ชี้ทางให้กับคนยำเกรงพี่น้อง ต่อมา วะอามัลันบิอะกามิฮี ปฏิบัติ ตามฮุกกลมของอัลลอฮ์ วะอาดาบิฮิและมารยาท ที่มีอยู่ในอัลกุรอาน มารยาทของท่านรอซูล เพราะฉะนั้น ฟะอินนัลลอฮะ ซัมมะเกามัน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตำหนิชนกลุ่มหนึ่ง ฟะกอลอัลลอฮ์บอกว่า อัฟลายะตะดับบารูนัลกุรอาน อัมอะลากุลูบินอักฟาลุฮา ทำไมเล่า พวกเขาเหล่านั้น จึงไม่ตรึกตรองอัลกุรอานหรือบนหัวใจของพวกเขาเหล่านั้น พี่น้องครับมีกุญแจหลายดอกที่ล็อกเอาไว้ พี่น้องทั้งหลายครับ ถ้าท่านไม่เป็นคนที่บริจาค ไปในทางของอัลลอฮ์เนี่ย พี่น้องเคยคิดไหมว่า เป็นเพราะเหตุอันใด ที่ท่านมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายก่ายกอง และไม่บริจาคไปในทางของอัลลอฮ์เนี่ย ท่านเคยนั่งพิจารณาและก็ตรึกตรองไหม ค่าเช่าแต่ละปีเป็นล้าน นามีกับทุกจังหวัดแต่ซะกาตไม่เคยจ่ายองค์กรที่ทำงานศาสนาไม่เคยช่วยเหลือเลย พี่น้องรู้ไหมว่าการ บริจาคนั้น มัน ได้อะไรบ้าง พี่น้องฟังให้ดีเพื่อพี่น้องจะได้ช่วย องค์กร ของ New TM ที่มีหนี้อยู่ประมาณ 5-6 ล้านนะ ขอให้พี่น้องฟังก็แล้วกันไม่บริจาคไม่มีปัญหาผมก็ถือว่าผมได้บอกแล้วทำหน้าที่แล้ว อัสซอดะกอตุ การบริจาคนั้น ฮิยาอิครอยุลมาลตะกอรุบันอิลลัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือการที่เราเอาทรัพย์สมบัติออกมา เพื่อจะทำตัวใกล้ชิดไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนา เหมือนอาคาร ห้องพักของเด็กของ New TM เนี่ย เด็กเป็นร้อยครับฟักพีมีห้องแอร์กินอาหารฟรีเงินของพี่น้องที่ช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกันมาทุกวันนี้ ที่ผมบอกเนี่ยเพื่อพี่น้องจะได้คิดว่าพี่น้องมีส่วนช่วยกับเขาได้หรือเปล่า พี่น้องมีส่วนช่วยเขาได้ไหม ถ้าพี่น้องคิดว่าเราไม่ช่วยก็ไม่ยาก ผมก็จะถามว่า วันอัมวาลุ วันเอาลาดุ วะดาอิ ทรัพย์สมบัติเงินทองลูกหลาน เป็นของฝากไม่ใช่ของท่าน ที่ท่านบริจาคไม่ได้นั้น ท่านบอกว่าเป็นของท่าน บริจาคแล้วจะกลัวจะจน มีไหมครับ ในประวัติศาสตร์ บริจาคแล้วจนกันติดดินไปเลย พี่น้อง นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องพินิจ เราจะต้องพิจารณา เพราะเราต้องกลับคืนไปสู่พระองค์ไม่ใช่ไม่ตาย เมื่อตายแล้วทำไมท่านไม่สาะแสวงหาความดีที่จะเป็นประโยชน์กับท่านในขณะที่ท่านคิดว่าการเจ็บครั้งนี้ใกล้จะจบชีวิต เพราะคนที่เขาบริจาคมาบ่อยๆเนี่ย ถ้าเขาเจ็บโดยกระทันหันเนี่ย และเขาคิดว่าเขาจะจบชีวิตเนี่ย เขาจะเสียใจหรือดีใจพี่น้องผมถามพี่น้องที่กำลังชมอยู่นี่แหละ เขาจะดีใจหรือเสียใจ ถ้าเขาเป็นคนที่ทำความดีมาตลอด ช่วยองค์กรที่ทำงานศาสนาบริจาคตรงประเด็น และการเจ็บป่วยมาประสบเขากับทันหันเนี่ยผมถามว่าเขาจะดีใจหรือเสียใจ คำตอบคือดีใจ ยิ่งอยากจะให้จบชีวิตเดียวด้วย เขาจะได้ไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช่ไหมครับพี่น้อง แต่คนที่ ไม่เคยหยิบยื่น ให้กับองค์กรที่ทำงานศาสนา ยืนการทำบิดอะห์และทำชิริกไม่คิดเตาบะห์ คนเหล่านี้เวลารู้ว่าป่วยใกล้จะตายเนี่ยพี่น้องมโนภาพอาทิตย์เขาจะคิดยังไง ยืนการทำบิดอะห์ยืนการทำชิริกบางครั้งในใจก็ไม่พอใจกับสุนนะของท่านรอซูลเนี่ย ถ้าเขาเจ็บและใกล้จะถึงอายันเนี่ยพี่น้องมโนภาพถูกว่าเขาจะนึกยังไง เขาจะเสียใจมากและผมให้การเสียใจของคนคนนี้ น้ำตามันจะไหลเท่ากับเจ้าพญาเนี่ยน้ำเท่ากับแม่น้ำเจ้าพญาน้ำตาเนี่ยมีประโยชน์สำหรับเขาไหม เพราะที่เขาไม่บริจาค เขาไม่พิจารณาในอัลกุรอาน เขาไม่ตรึกตรองในอัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ ฉะนั้น วาฮีย ซัดดุมานีอิบัยนันมุตะซัดดิก ไอการบริจาคนั้น มันเป็นกำแพงที่แข็งแกร่ง นะในระหว่างผู้บริจาคกับป้องกันบาลาอันใหญ่หลวงมีกำแพงกั้นเสียแล้ว เนื่องจากการทำความดีของเรา ในขณะที่เรามีทรัพย์สมบัติสุขภาพดี ก็หมดไปในเรื่องราวของอาคิเราะห์และคนที่ไม่ทำเนี่ย ให้พี่น้องมโนภาพว่าคนคนนี้น่ะเขาจะคิดยังไงอีตอนใกล้จะตาย เพราะบรรดาอุลามาคนที่เคยเป็นอัศอิเราะห์เป็นกอดยานีเป็นซูฟีเป็นตอริกัตเนี่ยกลับตัวมาเยอะแล้วพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับในขณะที่เขาใกล้จะตาย ฉะนั้นพี่น้องครับ วัชชรอิ และจะผลักบาลาและก็ความชั่วร้าย ฟะอินนัสซอดะกอต เพราะแท้จริง การบริจาคนั้นละฮามินัลฟาวาอิดิลวัลฟะฎออิด มันมีประโยชน์อันยิ่งใหญ่ครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.